มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ 10 เตือน 9 จังหวัด เจอฝนถล่มหนักค่ะ เวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 23 มกราคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 10 เรื่อง ฝนตกหนักบริเวณทางภาคใต้และมีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ 23-30 มกราคม 2566 ในช่วงวันที่ 23-26 มกราคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 27-30 มกราคม 2566 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน แล้วก็ทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะและมีคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยโดยมีกำลังแรงขึ้นมีคลื่นสูง 2-4 เมตรนะคะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมและขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะคะ ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งตลอดช่วง จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะคะช่วงวันที่ 23-25 มกราคม 2566 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล ส่วนในช่วงวันที่ 27-30 มกราคม 2566 ภาคใต้จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุหรือว่า 023994012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ